มันส้มนะ มันส้มจริงๆทุกคน ตักแกค่ะทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ เดี๋ยวพามาเลย มะนาวแม่มดทุกคน หรือว่ามะนาวคาเวียร์นะ มะนาวคาเวียร์ ก่อนหน้านี้ครูยะเคยทำคลิปมาแล้วทีหนึ่งนะคะทุกคนนะ โดย ตึงนี้เดี๋ยวทำคลิปไปเลยอีกสักทีแล้ว มะนาวแม่มดนะ มะนาวคาเวียร์หรือมะนาวแม่มด ลักษณะลูกมันกันเนี่ยทุกคน มันเป็น ต้องบอกมันเป็นอะไร เป็นฟักเหรอ เป็นฟักได้ไหมวะพันนี้
เออ เป็นฟัก
เนี่ยทุกคน เป็นลูก ลูกพันนี้นะ นี่ยังไม่สุกทีนะทุกคนนะ ยังไม่สุกที ถึงกะ โอ้ เนี่ย เลยลูกเยอะแยะเลย มีหนามเหมือนกับมะนาวทั่วไปเลย แต่ว่าใบมัน เนี่ย นี่คือลูกมัน ถึงกะ ที่ก้านมันก็จะมีหนามเนี่ยค่ะทุกคน ถึงใบมันก็เนี่ย ใบไม่เหมือนมะนาว ไม่เหมือนมะนาวทั่วๆไป บ้านแถวบ้านเรานะ ใบมัน ทุกคนแลใบมัน เออ ถึงมันเด็ดมันอยู่ตรงนี้ทุกคน มันเด็ดตรงที่ นี่ ทุกคนแล มันเป็นเม็ดออกมาเป็นลูก เป็นเม็ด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  เหมือนไข่ปลาคาเวียร์นั่นเลย แต่ว่าเนี่ย ไม่ได้แล ไม่ได้มี อันนี้คือลูกที่ว่ามันพอง ถึงมันหล่นอยู่ใต้โคนนะ เดี๋ยวครูยะมาเห็น นี่ทุกคนแล มันเป็นเม็ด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  เหมือนกับเม็ดไข่ปลาคาเวียร์ แต่ว่าเสียดายนะ มันไม่มีลูกที่ว่าเรายังไม่ผ่าทีอัน คือพอเราผ่าปั๊บ มันจะดันออกกันมา บุบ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  น่าแลมากทุกคน อ่ะ เดี๋ยวชิมให้แลนะทุกคน ชิมกันใต้ต้นมะนาวเลย มะนาวคาเวียร์ พอเคี้ยวแล้วมันจะกรุบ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  น่า โอ้ย อร่อยมากทุกคน แต่ว่าอันนี้ แต่ว่าเนี่ย มันส้ม ไอ้ มันก็ส้มเหมือนมะนาวเลยนี่ทุกคน
ดอกมันเป็นสีชมพูเลย
มันไม่ได้หวานนะทุกคนนะ อย่าเข้าใจผิดว่ามันจะหวาน มันไม่หวานทุกคน มันส้ม แต่เด็ดของมันคืออะไร พอเคี้ยวที่มันจะกรุบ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  เดี๋ยวเคี้ยวอะไรไม่สักที ต้องทำใจก่อน เพราะมันส้ม <laughs> มันส้มนะ มันส้มจริงๆทุกคน เด็ดตรงนั้นเลย ตรงที่บอกแกเลยกรุบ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  เหมาะสำหรับใส่ในยำอะไรแบบเนี้ยทุกคน น่าจะอร่อยนะ พอเคี้ยวที่มันจะกรุบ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 ไปด้วยเลย ถึงกะความเปรี้ยวมันก็จะออกมาจากการที่เราเคี้ยวลูกนาวอะไรแบบเนี้ยนะ มะนาวคาเวียร์ทุกคน อะไร
ดอกสีชมพู
โอ้ มีดอกสีชมพู โอ้ย ดอกสีชมพูทุกคน สวยหลาวดอกมัน มะนาวคาเวียร์นะคะ โอ้สวยดีสวยดี